มี พี่น้อง ให้สมใจได้ ร่วมรายการ กสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย สมใจก็ดีใจเลยว่า เราจะได้อยู่ในหมู่เราจะได้บำเพ็ญเราจะได้แบ่งปัน จากที่เมื่อก่อนเนี่ย คิดแต่จะแบ่งปันด้วย เงินด้วยอะไรล่ะด้วยหน้าที่การงานเรามันไม่สะดวกก็จะแบ่งปันแต่เงินแต่เงินอย่างเงี้ยค่ะ มันสะดวกดีแล้วก็ มันทำง่าย แต่ทีนี้พอพี่น้องให้สมใจได้ร่วมสมใจก็กลัวนะคะที่ครั้งแรกอ่ะ แต่ก็รับไว้ก่อนว่าสะดวกแล้วพอตกกลางคืน ก็ไปนอนคิดว่าเราจะทำได้ไหมเราก็พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องพูดช้าพูดสะดุด ความรู้เราก็ไม่ค่อยมี ก็เลย เห็นกิเลสมันบอกว่านี่เริ่มกลัวแล้วเริ่มแล้ว แล้วพอถึงวันตอนเช้าที่จะร่วมรายการน่ะ ก็ กลัวค่ะความกลัวน่ะมันก็กลัวมันก็ยังกลัวเราพูดไม่ดีกลัวเรา ทำไม่ถูกเราทำไม่เป็นเราพูดไม่ดีอะค่ะกลัวเขาจะ ไม่รู้อะกลัวว่ามันออกมาไม่ดีอะค่ะ ก็เลยเข้าไปห้องพระ แล้วก็ เสกคาถาค่ะ คาถาของบอกว่าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ แล้วก็ขอบารมีท่านพ่อครู ขอบารมีท่านอาจารย์หมอเขียว วันนี้สมใจจะได้แบ่งปันได้ร่วมรายการกับ พี่ๆเขาน่ะ ขอให้ สมใจพูดสิ่งที่อันที่เป็นประโยชน์ กับตนเองและผู้ฟังถ้าสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ขออย่าให้พูดออกไปได้เลยสมใจก็ใช้อย่างนี้แล้วก็กราบ พระกราบท่านแล้วก็ได้มาร่วมรายการ มันก็ตื่นเต้นเนาะ ก็นั่งเนี่ยโอ้เราก็ คิดชื่นชมตัวเองว่าโอ้นี่เราก็กล้ามาตั้งเยอะแล้วเนาะ กล้าออกมาอย่างนี้ทั้งที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่ไหนอะค่ะตั้งแต่เป็นนักเรียนอะก็อยู่หลังห้องแหละค่ะไม่เคยที่จะแสดงความคิดเห็นไม่เคยที่จะพูดอะไร ก็นั่งภาวนาพุทโธพุทโธไป เรื่อยๆจนกว่าจะถึงเรา ความคิดที่ว่าสมใจเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าโอ้เราก็ได้ทำแล้วค่ะก็เลยมีความยิน ดีพอใจกับตัวเอง ถึงเราทำได้แค่นี้ มันก็ดีมากแล้วสำหรับเราทำให้เราแบบไม่ แต่ก่อนจะเป็นคนโทษตัวเองอ่ะเราทำไม่ดี ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดตอนนี้เปลี่ยนความคิดว่าเราพอใจในสิ่งที่เราทำได้เราก็จะผาสุก ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบอิ่มเอิบอิ่มใจไม่หิวข้าวเลยไม่รู้ทำดีหรือไม่ดีพูดดีหรือไม่ดีแหละแต่เราสุขใจที่เราได้ทำ